ไข่เจียวฟู นี่นะครับ ด้านขอบนะครับ จะเห็นได้ว่าเริ่ม สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของนายต้อมเข้าครัวนะครับวันนี้นายต้อมครัวมีเมนู ไข่เจียวฟูนะครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับที่เห็นหลายๆช่องเขาทำกันนะครับเครดิตก็ต้องขอขอบคุณนะครับช่อง ป้าย 91.5 รีสอร์ทนะครับ ที่เป็นต้นฉบับนะครับก็วันนี้นายต้อมก็อยากนำมาลองทำตามมีอย่างนี้นะครับ ไข่ไก่2ฟองนะครับเพื่อน หมูสับนะครับ80 กรัมนะครับ แล้วก็น้ำปลาอย่างดีนะครับ2ช้อนชานะครับ เอาหมูสับลงไปเลยนะครับใส่ลงไปใน ถ้วยเลยนะครับผม แล้วก็ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับเพื่อน เทลงไปอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็ ตีให้เข้ากันนะครับ มันลงไปก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้จุดเตานะครับเพื่อน ก็เทให้ท่วม กับไข่เลยนะครับ แล้วก็ นำไข่ที่เราตีไว้แล้วนะครับผม ลงไปในกระทะเลยนะครับเพื่อน จากนั้นก็เริ่มจุดเตาเลยนะครับ ความร้อนจะค่อยๆกระจายจากด้านล่างสู่ด้านบนนะครับเพื่อน ก็นี่นะครับเพื่อน ด้านขอบนะครับ จะเห็นได้ว่าเริ่ม ฟูขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็จะใช้ตะหลิวค่อยๆแซะก่อนนะครับเพื่อน สุกจากด้านนอกนะครับผม หอมกลิ่นน้ำปลามากเลยนะครับเพื่อน สูตรนี้เขาบอกว่าไม่อมน้ำมันนะครับ ฟู มากเลยครับเพื่อน ต้องก็จะตัก นี่นะครับ โอ้โหฟูมากเลยครับเพื่อน แถมน้ำมันก็ นี่นะครับไม่อมน้ำมันเลยนะครับสูตรนี้นะครับผม ก็ตักเสิร์ฟ ใส่จานเลยนะครับ ไข่เจียวฟู สูตรของนายต้อมเข้าครัวนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ นายต้อมด้วยนะครับผมที่มีเมนูดีในการนำเสนออาหารนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับนี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม